โอเคครับวันนี้ก็มาอยู่ในเกม นี่เลยแอปวาดการ์ตูนนะ อันนี้ผมเพิ่งมาโหลดใหม่เลยนะ เพราะตอนนั้นผมผม ผมแบบเผลอไปลบทิ้งอ่ะ เออผมก็จะมาสอนทุกคนเล่นบ้าง พอดีเลยผมจะโหลดมา อ่ามา ถ้าอยากทำตัวละครก็กดมาตรงนี้เลย นี่เอาเลย วิธีการประกอบทำแบบนี้เราก็ใส่แบบนั้นเลย โอเค เรารู้แล้ว ออกเลยแล้วกัน เราจะมาสร้าง นี่เลย เราจะมาสร้างอะไรดีนะซีรัสดีกว่า ซีรัสเหมือนจะเป็นสีขาวนะ นี่เรามาทำดีกว่า ไม่อะทำเป็น Hand of Heaven ดีกว่า Hand of Heaven เหมือนจะเป็นมือนะ เป็นมือยักษ์ เป็นมือแสงสวรรค์ เดี๋ยวกล้องเราบังๆนะ เออ ให้มันได้พอดีหน่อย นี่ทำไปเรื่อยๆเลย ก็จะเสร็จนะ โอเคผมก็เสร็จแล้ว ทำไปเรื่อยๆนะ คัดลอกมาใหม่ อืม มาดูกันว่าจะเป็นยังไง โอ้ สวยมากเลย นี่ แม่มันจะตัดคลิปหน่อย มันจะทำถ้าใครจะล็อกก็มาตรงนี้เลย รูปสับไปนะตรงนี้ แนะนำเลย ออกมา ก็กดตรงนี้เลย กดตรงนี้นะ นี่ตรงนี้ ก็จะทำให้แบบนี้เลย ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ หนึ่ง สอง สาม โอเค สามแล้ว สี่แล้วแล้วก็ห้า โอเค ตัดคลิปไป เราทำนิ้วกัน อืมเดี๋ยวปรับแต่งมาแล้วนะ เอาจะเป็นสีเดิมอ่ะ ถ้าใครอยากได้ผมจะแจกเลยนะจะแจกอยู่ใต้ลิงก์เลย จะแจกนะถ้าใครอยากได้ นี่ทำไปเรื่อยๆ สอนแล้วก็แจกไปด้วย เออปรับแต่งใหม่ได้นะ แต่งใหม่ได้ อ่ะได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยเหมือนขึ้นนะ เออเราลองทำอีกนะ เอาก่อน ยังไม่ล็อกนะ หนึ่งสองสามสี่ ส่วนนี้ก็ ไปเลยนะ เออเอาอันนี้มา อยู่ตรงไหนดี ห้องหลังสุดแล้วกัน กดตรงนี้เลยถ้าจะกดสีฟ้ากด มันต้องกดค้างนะถึงจะได้หรือว่ากดรัวๆก็ไม่รู้แหละ อันนี้นานหน่อยนะ เออเออได้อยู่ได้อยู่เออส่งได้ส่งได้ แต่ต้องต้องลบนิ้วไปอีกสองนิ้วอ่ะ เออลบไปแบบเนี้ย พอได้อยู่ อืมอืมกดไปรัวๆเลย กดตรงนี้รัวๆเลย รัวๆ เออนั่นแหละ อืม อ๋อเสร็จแล้วโหจะนำไปแจกทุกคนดีไหมเนี่ย เอาไปแจกแล้วกันนะ ไม่รู้ว่าแจกยังไงก็เดี๋ยวเขาไปดูวิธีเขาแจกกัน เดี๋ยวก็จะไปมาแจกนะมาแจกจริงๆด้วย โอ้ผมจะทำได้ไหม ก็ถ้าผมแจกไม่ได้ก็ หรือว่าทำไม่เป็นก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมทำไม่เป็นจริงๆ เดี๋ยวไปดูคนอื่นเขาทำก่อนนะว่าเขาทำยังไง โอเค งั้นผมขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย